เกิดเหตุคนร้ายยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตคาที่ เมืองห้วยชาย แขวงบ่อแก้ว เมื่อเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นในพื้นที่เมืองห้วยชายแขวงบ่อแก้ว โดยมีรายงานว่า คนร้ายใช้อาวุธปืน ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่ทำให้เสียชีวิตคาที่ณจุดเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ได้ลงพื้นที่ทันที เพื่อตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุ และติดตามสกัดจับตัวคนร้ายที่ยังคงหลบหนีอยู่ในขณะนี้ ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมข้อมูล พยานแวดล้อม และตรวจกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากประชาชน หากพบเห็นบุคคลต้องสงสัย หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต และสร้างความกังวลในพื้นที่เป็นอย่างมาก